สวัสดีครับ พบกับช่อง OK man TNT อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มี figure อาสึนะจากเรื่อง Sword Art Online นะครับ มารีวิวนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นร่างเอลนะครับผมเรามาดูรอบกล่องกันเลย อันนี้ก็จะเป็นงานลิขสิทธิ์นะฮะ ถูกต้องตามลิขสิทธิ์บันไดนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นข้างกล่องนะฮะ อันนี้ก็เป็นหลังกล่องนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้างหนึ่งนะฮะ และข้างบนก็จะเป็น EXQ figure นะฮะ และข้างล่างก็จะมีนี่ฮะรายละเอียดต่างๆนะครับ เรามาแกะกันเลย อันนี้ก็จะเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ ที่ยังไม่เคยแกะซีลแกะอะไรเลยนะก็จะเป็นเราก็จะเป็นคนแกะคนแรกนะครับผมเราลิ้นพันกันนะ <laughs> แกะเลย แล้วก็ดึงออกมา นี่ก็จะมี QR code นะฮะ ให้ไปสแกนกัน แล้วก็ดึง ออกมาเลย โอ้ แบบนี้นะฮะ ก็จะใส่กล่องมาแบบนี้นะครับผม เอาตัวออกมาเลย โอ้ โอ้ เรียบร้อย ก็ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เราจะได้มี 4 ชิ้นนะครับผม มีอาซึนะอยู่ข้างในซีลแล้วก็ขาแล้วก็ฐานนะ แกะก่อนนะครับผม ก็จะมีแยกออกมา 3 ส่วนแบบนี้นะครับเราดูฐานกันก่อนเลย นี่ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะ ของแท้ก็จะมี นี่นะครับ เห็นไหม มันจะมีบอกนะของแท้นะ นี่ เป็นบันไดนะฮะ บันไดสปิริตนะฮะ แล้วก็นี่คือส่วนหน้าของอาซึนะ ถือว่าทำออกมาน่ารักนะ ผมว่านี่ฮะ สวยเลยนะครับตัวนี้ ติดตรงนี้อ่ะจะมีเลอะๆหน่อยนะ รายละเอียดดีนะครับตัวนี้ฮะ การไล่เฉดสีผมก็ทำออกมาได้สวยนะเนี่ย มีเข้มไปอ่อนไปเข้มนะฮะ นี่ ส่วนของขาก็ นี่ครับ เดียวสวยรองเท้าก็ทำมาดีฮะ นะครับรายละเอียดของขาเป็นประมาณนี้นะ นี่รองเท้าก็ไม่มีสีตกนะครับผม ก็เริ่มประกอบตัวเลย นี่มันจะมีจอย ยัดเข้าไปเลยฮะ เรียบร้อย นำมาประกอบใส่กับฐานเลยครับ โอ้แน่นพอดีเป๊ะนะฮะ ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับอาสึนะตัวนี้นะนี่มาดูรอบตัวกันเลย อันนี้ผมก็ซื้อมาจากเพจในกลุ่ม Facebook นะฮะ ก็มาดูความสูงกันเลย ความสูงก็จากนี่ถึงตรง ปลายผมข้างหลังนะ ประมาณ 24 เซนนะครับผม แล้วจะเอาตัวที่ผมมีนะซิลิก้ามายืนเคียงกันนะฮะ อันนี้ผมก็จะต้องเก็บให้ครบนะฮะผมเนื่องจากมันสวยนะเซตนี้นี่ ขายชีนอนตัวเดียวนะ ผมต้องไปตามล่าชีนอนนะฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวเอาเล็มมายืนคู่กันอีกนะ เล็มก็มายืนคู่ได้นะก็ดูดีนะครับผมเนี่ย ถือว่าเป็นงานที่ดีเลยนะแต่ละตัว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยรอบที่2ไปแล้วบ๊ายบายเฮโย